เอา
ถ่ายคลิปเนี่ย เออ ถ่ายคลิปลุงแกล้งจับงูเนี่ย
โอ้ย
นะ
อะไรของมันวะ ไล่กินหนูเหรอ เอ้ย อย่า นั่นไง เฮ้ย กูไม่เอาด้วยกับมึงนะ
อ้าว หัวหน้าหนีไปไหนครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เนื้อเข้าตู้เย็นวะ
โอ้
รูดเลย นี่
เอารูดที่มึงอะ
โอ้ย
ไม่รูดแล้ว เออ เอาให้ดึงรูดเลย
เอามะพร้าวเหรอ
เอาครับ โดนสวบไปแล้ว
ไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีครับ เอาไม่เอาไปอะ
ไว้ แล้วมึงเอาไป มึงปล่อยหรือมึงทุบเนี่ย
ไปปล่อยครับ
โอ้ย ปล่อยไหนอะ
ในค่ายเอาละ
เนี่ยมันมีหนูน้อยอยู่นะ
เนี่ยมีหนูเนี่ย
ลูกหนูอะ
มากิน
ใช่สิ
เขี้ยวสะกิดเลยเนี่ย
โอ้ นี่เลือดอาบเลย
เลือดอาบแล้วนะ
จ่าน้อยเลือดอาบไปแล้ว
โอ้ จ่าน้อย โอ้
โอ้ นู่น
นี่ครับ
ลุง
เอาเลยอะ
หัวหน้ามาถ่ายรูปเจ้าของบ้านนะครับ
เอ้ย
ไปผม นี่
โอ้
โอ้ นะครับ หลักสูตรเต็มอกนะครับ หัวหน้าผมครับ กลัวงู นี่ หลักสูตรเต็มอกนะครับ
ไม่เอาด้วยแล้ว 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 โอ้โห ไปเลย